สาธุ สักขี เชิญเท นวาดาขอเชิญท่านมาประชุมพร้อมกัน เชิญมาพร้อมกันนะ โอกาสนี้ มาสู่พิธี ไหว้ครูนี้นานิเชิญเทพเทวันกระนอทุกชั้นลงมานิเชิญเทพเทวามา ประสาทพรพระเชิญองค์อิน ว่าเป็น นเรศอยู่วิมานเมฆเป็นองค์แรกก่อน เชิญมาที่สี สีนามเมื่อก่อนเชิญสักโมสอนสิ้นในโรงพิธีหนึ่งไม่สุธรรมาสองไม่สุจิตตราสามไม่สุนันทาสุชาดาที่สี่อักเอกองค์อินเชิดชินสอพี ตามเท้าโกสี เสด็จลงมา เชิญเทพไทยทุกชั้นสวรรค์มาช่วยป้องกัน ในวันนี้นาเชิญทุกพระองค์เสด็จลงมานะเชิญเทพเทวา มาประสาทพร ขอเชิญเทพไทยที่ในไตรโลก อุบัติโชคชโลกตรงนี้เชิญเทพทั้งสามกล่าวตามคัมภีร์นันรี ก็มีดังจะว่าต่อไป สมมุติเทพอุบัติเทพวิสุทธิเทพสามเทพทั้งหลายทั้งวิมานเมน เอง เอง เองเองนะทั้งวิมานเมนทั่วดินแดนไทยนะเชิญเทพทั้งหลายทั่วจากนอกระวาน เทพไทยบางองค์ก็อยู่ในดงป่าเขา บางองค์นั้นเรา อยู่ในไพรสันเชิญเทพเทวารักษารักทานเชิญเทพเทวัน รักษาสาคร บางองค์รักษาพระมหากษัตริย์บางองค์อยู่วัด มากมายนักหนาบางองค์นั้นนารักษาสาครบางองค์ก็จอดอยู่ท้องไร่ท้องนา บางเทพอาศัยตามไร่ตามสวน บางเทพอาศัยตามไร่ตามสวนเทพนับไม่ถ้วนมากมายนักหนานะเทพมีหลายอย่างต่างๆนานา เชิญเทพเทวาก็ลงมาพร้อมกัน ก็เชิญอสูรและเจ้ายักษ์สี มาสู่พิธี ไหว้ครูนีนา มาอำนวยพรให้จบภาพสักราขอเชิญท่านมาสู่โรงพิธี เชิญคนทันและเท้านาคา เสด็จลงมาโมทนางานนี้นะเชิญองค์พ่อเดชมหามุนีสู่ยังพิธีโลกจึงกราบวิงวอน พระฤาษีองค์มุนีนาถ เชิญพระฤาษี องค์มุนีนาถผู้ที่สามารถท่านชำนาญการร้อยแปดฤาษีกนกผู้มีวิชา ท่านภาคเพียรกล้าในทางเข้าฌานทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นธรณีเข้าสู่พิธีเสในทันใน ไม่ได้เลิกเด่นเทวันก็ลง โอ้ยชาย ปีพาดธนากรพระครูใหญ่ มันเลงเพลงสาทุกการ และในตอนนี้จะได้ขอกราบทูลเชิญสิ่งพ่อรายงานถึงองค์ครู และ องค์เจ้าประธานได้กระทำการ ทูลเชิญยอดหลักชัยพระใบสีขึ้นประทับที่เปรียบประดุจเป็นเขาพระสุเมรุเป็นที่พักรับรองแด่หมู่ปวงเทพยดา ถือเป็นพุทธบูชา บูชาต่อพระพุทธเจ้าธรรมบูชาบูชาต่อพระธรรมเจ้า สังฆบูชาบูชาต่อพระอริยสงฆ์เจ้า เทวตาบูชาบูชาต่อเทวดาทั้งปวง